มาร์คถามนักเรียนคนอื่นเกี่ยวกับที่อยู่ของชิโรเนะแต่ไม่ได้รับคำตอบทำให้เขาตกตะลึง ขณะเดียวกันชิโรเนะก็สะดุ้งตื่นขึ้น หลังจากเผลอหลับไปบนพื้น เขาตื่นตระหนกเมื่อรู้ว่าสายสำหรับการสอบแล้วจึงรีบวิ่งไป ที่สนามสอบเอมี่และเซริเอลก็กังวลใจ เพราะไม่เห็นชิโรเนะเลย เอมี่มองผ่านกล้องส่องทางไกล แต่ไม่พบเขา จึงกลัวว่าชิโรเนะจะล้มเหลวในการร่ายเวทมนต์ นักเรียนถูกนำไปยังภูเขาสูงตระหง่านและรวมตัวกันอยู่ หน้าผาลึก เอเทลล่า เริ่มอธิบายเกี่ยวกับการทดสอบ เลื่อนระดับ ตามสัญญาณ นักเรียนจะต้องวิ่งไปที่หน้าผา แล้วกระโดดลงไป ผู้ที่เคลื่อนย้ายไปได้ไกลที่สุด จะเป็นผู้ชนะ นักเรียนต่างตกใจสุดขีดกับข้อกำหนดนี้ และเริ่มสงสัยเกี่ยวกับกลไกความปลอดภัยของการทดสอบ เมื่อเห็นดังนั้น แทบประกาศอย่างเย็นชาว่าใครที่กลัวสามารถถอนตัวได้ แทบเน้นย้ำว่าความเสี่ยงถึงชีวิตเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่สถาบัน นี่คือการสอบเลื่อนระดับก่อนกำหนด และมีเพียงผู้ที่มีทักษะเพียงพอเท่านั้น ที่จะสามารถเลื่อนไปสู่ชั้นปีที่ 5 ได้ ในที่สุด เขาก็แนะนำนักเรียนว่าควรเข้าร่วมก็ต่อเมื่อพวกเขามั่นใจในความสามารถในการปกป้องตนเอง และอนุญาตให้ผู้ที่ขาดความมุ่งมั่นถอนตัวได้ แทสังเกตนักเรียนพบว่าคำเตือนของเขาทำให้พวกเขาระมัดระวัง เขาคิดว่าสิ่งนี้จำเป็นเพื่อป้องกันอุบัติเหตุ แต่ภัยอันตรายที่แท้จริงมาจากผู้ที่มั่นใจเกินไป ในขณะเดียวกัน มาร์คแสดงความดูถูกเหยียดหยามนักเรียนคนอื่นว่าไม่คู่ควรกับการสอบ เขานึกถึงชิโรเน่เยาะเย้ยความพยายามฝึกฝนด้วยตนเองของเขาว่าล้มเหลวแน่นอน และพอใจที่ได้วางแผนขัดขวางเขา ท่ามกลางบรรยากาศตึงเครียดเอเทล่าก็ยืนอยู่บนขอบหน้าผา สั่งให้ทุกคนเข้าแถวและประกาศว่าการสอบได้เริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการแล้ว ขณะที่การแข่งขันกำลังจะเริ่มขึ้น ชิโรเนะก็ปรากฏตัวขึ้นอย่างกระทันหัน วิ่งสุดฝีเท้าฝ่าป่ามาให้ทันถึงสถานที่แข่งขัน การปรากฏตัวของเขาในสภาพที่อ่อนล้า หอบจนแทบหมดแรงทำให้เหล่านักเรียนคนอื่นๆ โดยเฉพาะหมากต่างประหลาดใจเป็นอย่างมาก ชิโรเนะรีบขอโทษที่มาสาย และถามศาสตราจารย์เอเทล่าด้วยความกังวลว่าเขายังได้รับอนุญาตให้เข้าแข่งขันหรือไม่ จากระยะไกลซีเรียลดีใจ เมื่อเห็นชิโรเนะและชี้ให้เอมี่ดูเมื่อมองผ่านกล้องส่องทางไกล เอมี่สังเกตเห็นศาสตราจารย์เอเทล่ากำลังประคองชิโรเนะและอดไม่ได้ที่จะเป็นห่วงเรื่องความล่าช้าของเขา จากระยะไกลเอมี่มองผ่านกล้องส่องทางไกล และตกตะลึงเมื่อเห็นชิโรเน่เต็มไปด้วยบาดแผล ขณะเดียวกันคำขอของเอเทล่าที่จะเลื่อนสอบถูกอาจารย์ใหญ่เอลเพียสปฏิเสธอย่างสิ้นเชิง โดยให้เหตุผลว่านักเรียนต้องรับผิดชอบตนเอง เมื่อได้รับคำสั่งเอเทล่าจึงยิงพลุสัญญาณ และประกาศว่าการสอบจะดำเนินไปตามแผนที่วางไว้ เธอแสดงความกังวลต่อชิโรเน่และอนุญาตให้เขายอมแพ้ แต่เขายืนยันว่าไม่เป็นไร หลังจากนั้นไม่นานนักเรียนอีกคนแกล้งทำเป็นใจดีพาชิโรเน่ไปยังตำแหน่งที่กำหนดไว้ คิดในใจว่าขั้นตอนแรกของแผนสำเร็จแล้ว แม้จะหมดแรงและหายใจหอบ ชิโรเน่ก็ยังคงพยายามตั้งสมาธิ บอกตัวเองว่าต้องทุ่มสุดตัวในที่สุด เอเทล่าก็ประกาศอย่างเป็นทางการว่าการสอบเลื่อนระดับได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว เมื่อเอเทล่าให้สัญญาณการสอบอย่างเป็นทางการก็เริ่มต้นขึ้น ลำแสงสีแดงเข้มพุ่งตรงขึ้นสู่ท้องฟ้าจากมือของเอเทล่า นักเรียนทุกคนพุ่งทะยานไปข้างหน้า มาร์คที่มั่นใจในแผนของตนเอง บอกให้นักเรียนอีกคนเกาะติดเขาไว้ ขณะเดียวกัน ชิโรเนะแม้จะได้รับบาดเจ็บ แต่ก็แสดงความมุ่งมั่นอย่างเต็มที่ หลังจากเอเทล่าเปิดใช้งานเวทมนต์ชนิดหนึ่ง นักเรียนทุกคนก็พร้อมใจกันวิ่งตรงไปยังหน้าผาด้วยความเร็วสูงสุด เหตุการณ์ตึงเครียดทั้งหมดนั้นเกิดขึ้นภายในเวลาเพียง1วินาทีเท่านั้น เมื่อเผชิญหน้ากับหน้าผาเทียนโลเป็นครั้งแรก เหล่าผู้ฝึกฝนรู้สึกท่วมท้นด้วยความประหลาดใจต่อโลกที่ไม่คุ้นเคย ความรู้สึกที่ยืนอยู่บนขอบเหวระหว่างความตื่นเต้นกับความกลัวทำให้พวกเขาคิดได้เพียงกลยุทธ์เดียว คือพุ่งไปข้างหน้า ผู้ฝึกฝนส่วนใหญ่ พยายามวิ่งให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ โดยเชื่อว่าการรักษาตำแหน่งผู้นำจะป้องกันความล้มเหลวได้ อย่างไรก็ตาม มาร์คมีความคิดต่างออกไป เขาเชื่อว่าความเร็วในการวิ่งไม่ใช่ปัจจัยสำคัญ แต่เป็นเวลาและตำแหน่งที่ใช้เวทมนต์เคลื่อนย้ายต่างหาก ผู้ชนะคือผู้ที่เลือกจุดเริ่มต้นที่เหมาะสมที่สุด สร้างระยะห่างที่คนอื่นไม่สามารถตามทันได้ ไม่ว่าจะเคลื่อนย้ายกี่ครั้งก็ตาม แน่นอน กลยุทธ์นี้ต้องใช้ความกล้าหาญอย่างมากในการดำเนินการ ในขณะเดียวกัน ผู้ฝึกฝนคนอื่นๆ ก็ยังคงวิ่งไปทางหน้าผาอย่างเต็มกำลัง ท่ามกลางความโกลาหล เหล่านักเรียนผู้บ้าระห่ำบางคนตะโกนก้อง แล้วกระโดดลงไปโดยไม่ลังเล เมื่อเหลือระยะห่างจากปากเหวเพียง 5 เมตร กลุ่มผู้นำก็เริ่มร่ายเวทมนต์เคลื่อนย้ายมวลสาร มาร์คเองก็กระโดดตามลงไปอย่างเด็ดเดี่ยว พร้อมเปิดใช้งานเวทมนต์ของเขาเพียงแค่ 3 วินาที ลำแสงเวทมนต์จำนวนมากก็พุ่งออกมาจากหน้าผา อันเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าการแข่งขันได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการแล้ว ในขณะที่นักเรียนฝึกหัดคนอื่นๆ เหนื่อยล้าอย่างรวดเร็ว และต้องหยุดลง แผนของมาร์กก็ประสบปัญหาเช่นกัน เมื่อทีมสนับสนุนของเขาทยอยกันถอนตัว เมื่อถูกทิ้งไว้เพียงลำพังบนเส้นทางเวทมนต์กลางอากาศ ความมั่นใจเริ่มต้นของมาร์กก็กลายเป็นความกลัว เมื่อคิดถึงความเป็นไปได้ที่จะตกลงไป ในตอนนั้นเอง เพียง 3.5 วินาที หลังจากเริ่มต้นชิโรเนะก็ปรากฏตัวข้างๆมาร์กอย่างกระทันหัน ยังคงวิ่งอย่างไม่ลดละในระยะทางสั้นๆ ขณะที่กำลังเร่งความเร็วชิโรเนะก็เร่งฝีเท้าขึ้นอย่างกระทันหันแซงหน้านักเรียนคนอื่นๆ ที่กำลังตื่นตระหนก พวกเขาไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงพุ่งไปข้างหน้าอย่างบ้าบิ่นเช่นนั้น การทำเช่นนั้นอาจทำให้ตกลงไปในหวอลึกได้ อย่างไรก็ตามชิโรเนะตั้งใจที่จะไล่ตามคู่ต่อสู้ให้ทัน เขาใช้กำลังทั้งหมด เตะเข้าไปที่ก้อนหินบนหน้าผา สร้างแรงผลักอันทรงพลังเพื่อเพิ่มความเร็ว เบื้องล่างบนพื้นดินนักเรียน และศาสตราจารย์เซียนา ต่างเฝ้าดูด้วยความประหลาดใจผ่านกล้องส่องทางไกล เพียงไม่กี่วินาที หลังจากที่การทดสอบเริ่มขึ้น เซียนาตระหนกเมื่อตระหนักว่าชิโรเนะได้กระโดดออกจากหน้าผาแล้ว โดยไม่ได้ใช้เวทมนต์โฟตอนไดเซชันเลย เขาก็แค่พุ่งตรงเข้าสู่ความว่างเปล่า ด้วยพละกำลังล้วนๆและร่วงดิ่งลงสู่เหวโดยตรง วินาทีที่ 4 ของการทดสอบได้ผ่านไปแล้ว